สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งหลาย FC ทั้งหลายคุณพ่อคุณแม่เฮาที่เข้ามาชมช่องวรรณ CHANNEL ค่ะ วรรณ CHANNEL ก็นำแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ชมกันคือเก่ามากับสายฝนค่ะมื้อนี้ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้ยังบ่เซาเนาะค่ะเนาะค่ะถึงฝนสิตกแดดสิออกวรรณ CHANNEL ก็นำแนวทางมาฝากท่านผู้ชมเฮาคือเก่าค่ะ มาเบิ่งกันเลยค่ะวิ่งล่าง2 27 28 29เน้น29ค่ะค่ะให้ท่านผู้ชมเฮาพิจารณากันเบิ่งไตร่ตรองกันเบิ่งเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลาย FC ทั้งหลายที่เข้ามาชมช่องวรรณ CHANNEL ค่ะ ต่อไปค่ะ ค่ะ เลขวิ่งสายเหนือบนอย่างเดียว5 5 6 5 7ค่ะ เป็นให้สองคู่สองหางเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลาย FC ทั้งหลายให้พิจารณาไตร่ตรองกันเบิ่งเด้อค่ะคุณท่านผู้ชมทั้งหลาย FC ทั้งหลาย วันนี้วรรณ CHANNEL ก็นำแนวทางมาฝากท่านผู้ชมเฮาอีกคลิปอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะฝากท่านผู้ชมว่าค่ะสวัสดีค่ะ ฝนตกไหม ค่ะนำมาฝากท่านผู้ชมเฮาคือเก่าค่ะ FC ทั้งหลาย พ่อแม่พี่น้องเฮาที่เข้ามาชมช่องวรรณ CHANNEL ค่ะ วรรณ CHANNEL ก็นำแนวทางมาฝากอีกรอบเนาะค่ะเนาะเจอกันอีกคลิปค่ะต่อไปค่ะ ต่อไปเลยค่ะเลขล็อกล่างอย่างเดียววิ่งล่าง5กับ1 05 35 52 15 65 75 67 97เน้น15 05 65 67ค่ะ8คู่8หางเนาะค่ะเนาะพิจารณากันเบิ่งแต่ละแนวทางแต่ละสำนักมาคือกันบ่ตรงใจคุณพ่อคุณแม่เฮาบ่ เนาะค่ะเนาะพ่อคุณแม่เฮาชอบคู่ใดมักคู่ใดกระจัดกระจวดเลยค่ะท่านผู้ชมทั้งหลาย FC ทั้งหลายที่เข้ามาชมช่องวรรณ CHANNEL ค่ะ วันนี้ก็ใกล้รัฐบาลไทยจองเลยเนาะค่ะให้ท่านผู้ชมทั้งหลาย ไปจับหยิบลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายเฮา FC ทั้งหลาย ที่เข้ามาชมช่องวรรณ CHANNEL ค่ะ วรรณ CHANNEL ก็นำแนวทางมาฝากท่านผู้ชมคือเก่าค่ะ มาเจอกันอีกรอบอีกคลิปเนาะค่ะเนาะค่ะ เอาต่อไปค่ะ แม่กทมล่างอย่างเดียว54 56 58 04 06 08เน้น58 08ค่ะ เอาพิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะเนาะพ่อคุณแม่เฮามักคู่ใดชอบคู่ใดก็เน้นกระจวดกันเลยเด้อค่ะ ค่ะกระจัดกระจวดกันเลยค่ะชอบคู่ใดมักคู่ใด ค่ะ3 6คู่6หางนำมาฝากท่านผู้ชมเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะ FC ทั้งหลายคุณพ่อคุณแม่เฮา ค่ะ เข้าไปค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีกทมค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีจากกทมค่ะเพิ่นให้มานำมาฝากท่านผู้ชมเฮาเป็นวันแรกเนาะค่ะเนาะจะมี852 872 893 154 254 54ล่าง65 69 75 79ค่ะ เพิ่นเน้น54กับ65 69เด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ชมเฮาพิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขทุกสำนักทุกอาจารย์เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะ ค่ะ ให้ท่านผู้ชมเฮาพิจารณากันเบิ่งไตร่ตรองเบิ่งเนาะค่ะเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ค่ะ ท่านผู้ชมทั้งหลาย FC ทั้งหลาย ต่อไปเลยค่ะ ซองประมูลวิ่งบนล่าง7กับ3 72 82 47 49เน้น72 82ค่ะ เอาไต่ตองกันเบิ่งเนาะค่ะเนาะสี่คู่สี่หางค่ะ เปรียบเทียบกันเบิ่งหลายๆสำนักเบิ่งค่ะคุณพ่อคุณแม่ได้มาก็มาจัดมาจวดจับคันบ่ชอบเพิ่นมักจับคู่ให้คุณพ่อคุณแม่ก็ไปจับเองเนาะค่ะเนาะจับเองวิ่งเองรูดเองก็ได้ค่ะค่ะ ต่อไปเลยค่ะ วิ่งบนล่าง5กับ9 05 75 95 79 92 21 91 70ค่ะ แต่เพิ่นบ่ได้เน้นให้เนาะค่ะเนาะเฮาไปเน้นเองไปจับเองจวดเอง ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลาย FC ทั้งหลายที่เข้ามาชมช่องวัน CHANNEL มีโชคมีดวงไปนำกันเด้อค่ะถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ มีโชคมีดวงไปนำกัน ต่อไปเลยค่ะ ครูอังคณาวิ่งรูด1กับ9 10 15 18 65 90 95 98 68แต่เพิ่นบ่ได้เน้นให้ค่ะครูอังคณาค่ะ มาปุ๊บว่างปั๊บค่ะพวกคุณแม่เฮาพิจารณากันเบิ่งไตร่ตรองกันเบิ่งค่ะเปรียบเทียบกันเบิ่งหลายๆแนวทางหลายสำนักเนาะค่ะเนาะค่ะ ที่ท่านผู้ชมได้มา ค่ะ ตัวเลขทุกสำนักทุกอาจารย์เป็นเพียงแนวทางเด้อคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ชมทั้งหลาย FC ทั้งหลายเฮาค่ะให้ไตร่ตรองกันเบิ่งค่ะ ได้รัฐบาลไทยเจาะเลยเนาะค่ะเนาะผู้ใดได้มาจากไสก็มา ประกบกันมาเบิ่งใส่กันก็ได้ค่ะ แต่ละสำนักแต่ท่านผู้ชมได้มาคุณพ่อคุณแม่ได้มาจากสำนักใดก็มาเบิ่งใส่กัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านชอบคู่ใดมักคู่ใดก็จัดก็จวดเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลาย FC ทั้งหลายค่ะ เปรียบเทียบกันเบิ่งหลายๆสำนักเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ ท่านผู้ชม FC ทั้งหลาย ชอบกระจัดขัดก็ผ่านค่ะ ชอบคู่ใดมักคู่ใดกระจัดกระจวดเลยเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ท่านผู้ชมทั้งหลายเฮาค่ะ เอาก็ที่ได้ให้แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอไว้เลยก็ไปพิจารณากันเบิ่งเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายเฮาค่ะ ไปเปรียบเทียบกันเบิ่งเนาะค่ะเนาะเป็นหลายแนวทางหลายสำนัก ที่ท่านผู้ชมได้มา อันนี้เป็นก็ให้มาแปดคู่แปดหางเนาะผู้อันพนาค่ะแต่บ่เป็นหยังค่ะคุณพ่อคุณแม่ไปเป็นแนวทางค่ะก็ไปเบิ่งเป็นแนมเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะเอาก็สิได้คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอไว้แล้วก็ไป พิจารณากันเบิ่งไปไต่ตองเบิ่งเนาะค่ะเนาะเปรียบเทียบกันเบิ่งเป็นหลายแนวทางหลายสำนักเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ แต่ละสำนักแต่ละแนวทางมาตรงใจคุณพ่อคุณแม่บ่ค่ะตรงกระจัดกระจวดเลยเด้อค่ะ ไปหาจับหยิบลอตเตอรี่ไว้ เอาก็ให้ท่านผู้ชมทั้งหลาย FC ทั้งหลาย ที่เข้ามาชมช่องวรรณ CHANNEL ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ชมทั้งหลาย กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเวลาวรรณ CHANNEL ฟังแนวทางก็สิได้แจ้งเตือนท่านผู้ชมเฮาเนาะค่ะ เจอกันคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมทั้งหลาย FC ทั้งหลาย เจอกันคลิปต่อไปค่ะมีโชคมีดวงไว้นำกันเด้อค่ะ เจอกันคลิปต่อไปจ้าสวัสดีค่ะ